สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด 1268 โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ
ควงคู่กันเข้าประตูวิวาห์เป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับคู่ของคุณต๊อบอัยวัฒน์ CEO ของ King Power กับแฟนสาวคุณออย นันทิสา ทายาทชุดนักเรียนตราท็อปสัน หลังคบหาดูใจกันมานานกว่า 7 ปี โดยเมื่อเดือนตุลาคม 2566 ฝ่ายชายได้ทำเซอร์ไพรส์แบบจัดใหญ่ปิดสนามฟุตบอล King Power Stadium ที่ประเทศอังกฤษ จัดเต็มทั้งดอกไม้ พลุ ดอกไม้ไฟ คุกเข่าขอแต่งงานสุดอลังการ ก่อนที่ฝ่ายหญิงจะทยอยปล่อยภาพพรีเวดดิ้งสุดโรแมนติก ลงใน IG ให้ได้ติดตามกันเป็นระยะ กระทั่งล่าสุด 28 มกราคม 2567 คุณต๊อบอัยวัฒน์และคุณออย นันทิสา ได้ควงคู่กันเข้าประตูวิวาห์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยพิธีหมั้นของทั้งคู่จัดขึ้นที่ King Power รางน้ำ โดยมีแขกผู้มีเกียรติคนดัง ทั้งในแวดวงการเมือง ธุรกิจ และไฮโซ มาร่วมกันเป็นสักขีพยานจำนวนมาก อาทิ นายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรี อุ๊งอิ๊ง แพทองธารชินวัตร และสามี ดร.เอิง คณพจน์ จมฤทธิ์